แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้า ได้กินสมใจแล้วลูกมื้อนี้แกงเสียดขม อันนี้ผักสะแงะนะลูก ผักชะอมจ้ะ นี่ให้เป็นมัดจะได้กินง่ายๆปิดฝาก่อน จึ๊บโอ้ยมีนางก่อนเด้อ นางก็ถนัดจ้ะ อาวุธ อ่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่ยอดอีกแล้วจ้าแม่ยอดกินเท่าที่มีกินยำใดแซ่บยำนั่นจ้ามื้อนี้แกงหน่อไม้ เป็นแกงหน่อไม้สมใจมื้อนี้ ยีนางได้แล้ว ซื้อมาตั้งห้าบาท ยองเอา ฮ้อนจ้ะ เลิกงานเร็วมื้อนี้มีเวลาหลาย อืมแซ่บ แกงเสียดขมนั่นจ้ะลูก อันหัวหน้าการเพิ่นเอามาฝาก เบิ่งมันดอกหน่อยมันมองที่บ่ค่อยเห็นเนาะเห็ดขมเนาะ ผักสะแงะ แม่ซื้อในตลาดอีสานน่ะนี่ดิแต่ว่าคนบางคนเขาก็บ่ฮู้ผักสะแงะคือจังได เดี๋ยวแม่ยายจงไว้อยู่ให้เบิ่งเนี่ย สวมหน้าผักสะแงะเป็นจังซี่จ้ะ แถวสกลแถวนครพนมก็จังสิฮู้จักจ้ะ แต่ภาคอื่นก็จะห้องผักหยังบ่บ่รู้แกงใส่น้ำไม้เนี่ยมันเข้ากันคือหยังหอม หอมคือจะผักสะแงะนั่นล่ะ เอาแม่ยายสดน้ำก็เด้อ อืม กินสมใจแล้วมื้อนี้ ข้าวเหนียว ซื้อมาคือเก่า <laughs> มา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 กินกับแม่ยายลูก แกงใส่อันมะอึน้ำ จำน้ำจำสดน้ำจำตอน แต่แถวอันสกุลก็จะซื้อห้องพอสงะพอสงะเนาะ แต่อื่นจะก็จะห้องหยัง ยายบุ้ง แต่เป็นคนแถวสกุลแถวนครพนมจะสิฮู้ ผักสะอมจ้ะแม่แกงใส่แบบนี้ได้ หมดเข้าไปเลยจ้ะ โอ้หอนเด้ แกงใหม่ๆเองเนาะ อืม ดอดลูกเลย ได้กินสมใจมือ สมใจอยาก แกงเต็มหม้อใหญ่นี่แหละ แบ่งห้องเทิงน้ำ ถ้วยหนึ่ง เขาบอกว่าเขากิน เห็ดขมบ่เป็นไม่ใช่ก็เลยแบ่งให้เขาก่อน พริกรอจ้ะ แกงสมักงูเหี่ยวน้ำ เนี่ยตอกมัด สนุกมาเลย เอาซึ่งเนี่ยนะ มกใส่น้ำใหม่แห้งแซ่บ เข้ากันเข้ากัน ในแกงเสียเก็บบ่ม เห็ดเข็มจ้ะ ย่องเองย่องจนมือดำเลย อาบน้ำถูบักโดนหนึ่ง ย่องเอาเนาะได้หลายพอซื้อห้าบาทหนึ่ง <laughs> ถ้าซื้อกล้วยกับขวดเดียวบ่พอเด้ แกงหลาย ขวดหนึ่งก็สิบห้าบาท อันนี้ไม่ใช่ซื้อ ห้าบาทแกงได้หม้อหนึ่ง <laughs> ลดต้นทุนไปตั้งหลาย ตั้งสิบบาทนะ สนเนี่ย เป็นแกงน้ำไม่สมใจลูกเอ้ย มามากินกับแม่ใหญ่เด้อ อืมจุกยากจังนั้นให้เขาเลย จำ อืม อือมันมัน มือมัน ได้กินจังซี่เนี่ยเป็นไง เจริญอาหาร เว้ย ของมักผู้เฒ่าเนาะ อัน มีหน่อยโทรมากำลังเฮ็ดยองยานางพอดี เพิ่นว่าว่า เพิ่นสิฝากเฮ็ดขมมาให้กินเพิ่นว่า ก็เลยว่า จักมันสิเขาสิรับบ่ว่าซั่นว่ามันเปียกเนาะ ต้องให้อาได้กินแล้วก็ได้ ก็เลยว่า กูมันสิบ่ยากเลยพี่นางว่า บ่เป็นหยังแล้วว่าสิพยายามแล้วว่า <laughs> ได้แต่ยากลูกยากหลานแล้วอยู่ น้องแซวแซวโทรไปนำไหนกันเลย จากคนมีลูกสองคน จะเป็นสิบมานี่ ไม่ยอมมึงจะคน พริกรอจ้ะ อืม สมได้กินสมใจแล้วลูกเอ้ย มันคือคอไม่ใหญ่หลายปะเนี่ย ก็ยังกระแสบไม่ใหญ่น่ะ ขอให้เป็นของบ้านเฮาวะ แต่ไม่ใหญ่แกงน้ำใหม่ไม่ใหญ่บ่มักใส่ปูใส่ปลาเด้ แกงแกงแต่มันเลย แกงใส่ปูใส่ปลาพิษตับเจ้าของแท้ๆ อืม มะอึมัน มันมันคือมะอึเด้มะอึมัน <laughs> เห็ดขมจ้ะ อย่างนี้เราเอิญเรื่องก็ลงมาเอา เขาบอกว่าเขากินเขาแล้ว ว่ามาเอาได้แกงลายแท้ สิมาเบิดได้ผู้เดียวสิหรอวะ พี่มนมานะกินแกงหน่อไม้แล้วนะวันนี้ แกงให้ดูแล้วนะไอ้แกงแกงให้กินให้เห็นแล้วนะไม่ได้แกงให้ดูแกงทำไม่เป็น <laughs> แกบอกว่าอยากดูจาก ดูแกงหน่อไม้แล้วว่า ยายมนยายมนลงสาม ห่อที่หนึ่งเบิดแล้ว ตามในห่อที่สอง จับ ไงมักเป็นคนมักจำ เขาก็น้องสาวน้องสาวบ้าประจำเลย กินอะไรคือมักจำใช่ป่ะสันว่า คนมักจำเนาะ คุยว่าเป็นหยังมาสันน้องสาวว่า ยี่จำเป็นหยังของเยอะแยะเนาะ คนมันก็จำก็สิจำอยู่แล้ว โอ้ ห่อนอย่างให้ยังแล้วเนี่ย พี่สะใภ้เพื่อยังไงอาได้กินเพื่อนว่า บ่ได้พอกันสองปีแล้ว ตั้งแต่มีโควิด บ่ได้มือบ้านจักเทื่อ แล้วสงสารเราเนาะ ลุงยาเพื่อจะให้อาได้กินว่าซั่นว่า เออ มันอีหลีมันอึด มันบ่แก่ปานไหนแต่มันมัน เอาจังเลยฮ้อน ก็สิลวกปากไปไงเนาะ ไม่หน่อยก็ยังเลย โอ้ แซ่บหลาย แต่บ้านเขาจิเจ้าแกงทั้งสี่ล่ะ แกงใส่ผัก ส้มเป็นยอดของพวกทั้งสี่แหละเขาสิบ่เด็ด บอกมันมุนกินยาก อืม เกลือมันเนี่ยแกงใส่ผักสะแงงเนาะ แต่มื้อนี้ฮะแกงใส่ผักสะแงะ แงะกับแงง คล้ายกันอยู่ มาเด้อพี่กี้มากินข้าวด้วยกัน ได้ประตูแกมาแล้ว กินข้าวเสร็จถามมาโทรหาแกอยู่ อ้อยลงสามคนหน้าคนสวย มากินแกงหน่อไม้นะวันเนี้ย ไม่เจอแกเลยวันเนี้ย คนสวยลงสามมา ไปอยู่ยังไงไม่เห็นเลยวันเนี้ย อืมจะแกงน้ำก่อน ข้าวเหนียวก็ไม่ใช่ว่าห่อเล็กๆนะ ห่อเบลเลอร์เบล่า อร่อยเนาะ ไม่ใช่หิวนะ อร่อยด้วยหิวพร้อมกับหิว มีลูกหลานส่ง ความคิดเห็นมาบอกว่า น่าทานจังว่ะ ดูเป็นใครไม่ใหญ่ทำดูไม่เป็น เดี๋ยวจะให้ ตีน้อยกดตอบเขาอยู่ ขอบคุณนะคะ ส่งมาเป็นกำลังใจให้บ่ะ อืมขอบคุณหลายๆ เขาเขาชื่ออะไรว่าสวัสดีหรือเปล่านี่แหละ เนี่ยขอบคุณดีใจดีใจ ที่มีคนทักทายมา อย่างนั้นก็เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เนาะ จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป อดทน คนเราถ้ามีความอดทนทำอะไรก็สำเร็จลูกเอ้ย อย่าท้อ บอกตัวเองด้วย บอกลูกบอกหลานด้วย ทำงานทำงานก็เหมือนกัน ถ้าเราท้อมันก็ทำให้เราถอย อันนี้ไม่ใหญ่ท้อแต่ไม่ถอย เหนื่อยทุกวัน แต่ก็อดทน เพื่อตัวเองเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อพ่อเพื่อแม่เราเนาะ มันก็เหนื่อยทำงานเนาะ เราต้องอดทนเท่านั้นที่จะอยู่ได้ โดดทนก็อยู่ไม่ได้ เขาเบิดหอเกินเว้ย เขาหอใหญ่พร้อม ตะแกรงสุดน้ำ หย่อนมักสดกว่า ไว้นั่งกระตาม สดทนทนทวนโลด อืม น้อยเดี๋ยว ในกินน้ำมันจะลุกแล้ว หมดไปเขาห่อครึ่ง เจ็บคัก เอาละเนาะลูกหลานแม่ยายก็อิ่มแล้วเนาะ แม่ยอดเท่าที่ไม่กินยังไม่แซ่ยำนั่นจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ยายด้วยลูกเด้อส่งไป ส่งกำลังใจแม่แม่ยายนี่เด้อลูกแม่ยายจะมีกำลังใจต่อไปเด้อลูกเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า